ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1377 ตอน เชื่อหรือไม่ หลวงปู่ถึงกับเลือกช่างปั้นเอง ด้วยความศรัทธาและความตั้งมั่นอันแน่วแน่ของคุณเทอม ที่จะสร้างกระท่อมถวายหลวงปู่ รวมทั้งปั้นหลวงปู่สวงในท่ากริยากำกล้า ซึ่งมีเรื่องราวของปาฏิหาริย์ในการหาช่างปั้น เดี๋ยวเราจะมาฟังคุณเทอมเล่ากันต่อ แต่สำหรับท่านที่ต้องการจะร่วมบุญในการสร้างรูปเหมือนหลวงปู่และกระท่อมถวายหลวงปู่ร่วมกับคุณเทอม ไว้ที่วัดเพลินเพชรนั้น สามารถติดต่อสอบถามคุณเทอมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 4619 142 สำหรับท่านที่ร่วมบุญตั้งแต่ 200 บาทขึ้นไป คุณเทอมจะมอบรูปหล่อหลวงปู่สวงในท่านั่งกำกล้าให้กับทุกท่านได้นำไปบูชา เรากลับมาฟังเรื่องราวจากคุณเทอมกันต่อเลยครับ ที่เหมือนกับว่าบางคนนะครับที่ทางคอมเมนต์มาบอกว่าไหว้หลวงปู่อยู่เรื่อยเลยแต่ถ้าว่าทำไมหลวงปู่ไม่ช่วย นั่นก็แล้วแต่บุญสัมพันธ์นะฮะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่ากรรมเก่าเราทำมาขนาดไหนเพราะงั้นในตอนนี้ถ้าเราพอมีนะครับก็แบ่งปันเจียดปัจจัยเล็กๆน้อยๆทำบุญแล้วก็ระลึกถึงปู่นะแล้วโอกาสหน้าคราวหน้าท่านอาจจะเป็นผู้ที่โชคดีขอหลวงปู่ก็ได้นะครับเหมือนอย่างกับพี่เติม
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวผมจะเล่าปาฏิหาริย์นิดหนึ่งเกี่ยวกับ
ครับ
พี่อริชัยนี่แหละเพราะว่าผมเคยดู
ครับ
คลิปของพี่เคยสร้างเนี่ย
ครับ
เป็นบางคลิปนะแต่ไม่ได้เยอะ แต่พอดูแล้วผมก็ว่า พี่คนนี้นี่เป็นสะพานบุญเข้าท่าดีนะบางคนไม่อยากจะรู้ประวัติแต่ไม่รู้ก็ได้รู้ ผมก็ไปเจอคลิปของพี่ที่วัดลำพญา
ครับ
แล้วก็ไปกับแฟนเลยไปดูกระท่อมสิแล้วก็ไปไหว้แล้วก็ทำพระรุ่นนี้แหละ
ครับ
รวม 300หลังจากที่
อืม
ไปไหว้หลวงปู่ก็ดูกระท่อมแล้ว ทำได้ถูกใจนะคือในใจผมยังคิดว่านี่แหละต้นแบบ ว่าอยากจะสร้างกระท่อมคล้ายๆแล้วก็สร้างองค์หลวงปู่ ที่จังหวัดน่าน
อืม
ผมก็เลยดูต้นแบบที่วัดลำพญานี่แหละพอดูแล้วก็เลยอยากจะไปเจอเจ้าอาวาส
อืม
ก็ท่านบอกเขาพระหลวงพ่อองค์ปัจจุบันเนี่ยพระหนุ่มเนี่ยเขาบอก
ครับ
ท่านมรณภาพไปแล้วครับว่าท่านมีบุญบารมีแต่ท่านมามรณภาพไปก่อนเนาะแล้วผมก็ได้ไปร่วมบุญกฐินนะปีนั้นเนี่ยผมก็ไปร่วมบุญกฐิน
อืม
หลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้เข้าไปถ้าผ่านไปก็จะแวะไปไหว้
ครับ
ครับนี่แหละเป็นแรงศรัทธาที่ว่าผมได้สร้างกระท่อมหลังแรกที่ เมื่อปี64ไป
อืม
ให้ชาวเหนือคนชาวเหนือ ได้กราบไหว้ศรัทธา
อันนั้นคือเป็นองค์ที่ผมสร้าง แบ่งครึ่งกับคุณตาลงหล่อ สององค์ด้วยกันแบ่งคนละครึ่งก็ประมาณหกคนละ60,000กว่ามั้ง แล้วอีกองค์หนึ่งผมก็ไปถวายที่วัดถ้ำไก่แก้ว
นี่แหละก็คือเป็นแรงบันดาลใจแล้วว่า คือเราได้ทำบุญให้บรมครู
อืม
เราศรัทธาเนี่ยจิตถึงท่านท่านถึงเราเนี่ย
ใช่
อันนี้แน่นอนที่สุดเลยเพราะว่า ผมถึงไม่ค่อยอยากจะไปที่ไหนแล้วคือเรามีของดีอยู่กับบ้านแล้วอ่ะ
ครับ ใช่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 
ศรัทธาถึงก็ถึงแล้ว
แล้วนี่เราลงทุนไปเท่าไหร่ทำเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้ น่าอยู่ประมาณทำกันเองเนี่ยผมเป็นคนซื้อเองไปต่อเหล็กเอาร้านค้าเองเป็นช่างอะราคาช่างเลยอะ
อืม อืม
ก็ไม่น่าจะเกิน 30,000 นี้ก็จบแล้ว
อื
คือไม่ได้ไปจ้างเขาไงครับไม่มีค่าแรงจ้างอันนี้ค่าของล้วนๆแล้วพวกที่ทำนี่ก็เป็นลูกบ้าน
ม อืมอืม ครับ
มาด้วยแรงศรัทธา
ใช่
นี่เขาก็ขอตรงกระท่อมเขาก็ได้โชคได้ลาภบางทีเขา
อ่า
ก็มาเอง เขาบอกเอางั้นมาเลยเชิญมาเลย
อ่า
มาศรัทธาบารมีเกิด
อืม สำหรับท่านที่มากราบไหว้หลวงปู่สวงนะครับในอนาคตมากราบหลวงปู่สวงที่วัดเพลินเพชรนะครับกระท่อมที่ท่านก้าวขึ้นมานะครับกระท่อมนี้คุณเทอมเป็นผู้สร้างนะครับให้นึกถึงคุณเทอมไว้ก็ครับ
แล้วก็มีศิษยานุศิษย์
ครับ
บางท่านก็บอกร่วมบุญตามศรัทธา แล้วก็มี
อืม
เพื่อนดารนัยม่วงทองก็ ให้มา 20,000 แล้วก็
อืม
ปิยโชติเอี่ยมเพ็งสมหมายให้ 20,000 และส่วนที่เหลือผมก็จัดการ
อืม
แต่ก็บอกเพื่อนฝูงไป คือว่าเราได้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้น
อืมอืม
ตามบุญศรัทธา
ครับ
เราไม่ได้ไปบังคับไปอะไรทำบุญนะครับพี่
อืมครับ
ตามสะดวกตามสบาย
อืม
ที่เหลือเราจัดการเอง
ครับ
เรามีน้อยเราก็ทำน้อยเรามีมากเราก็ทำมาก
อ่า ครับ
อันนี้เราลงทุนเรารู้ว่าต้นทุนประมาณเท่าไหร่
อืม
แล้วองค์หลวงปู่2 องค์ก็ไม่น่าจะเกิน 40,000
เป็นปูนเหรอ
เป็นปูนครับ เดี๋ยวค่าเดินทางค่าบวงสรวงค่าอะไรก็มีผู้มาร่วมบุญละเล็กละน้อย100 200หรือ1,000แล้วแต่
อืม อืม คือแล้วเราสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอาหลวงปู่มาลงเลยไหมหรือไง
ยังครับก็รอให้หลวงปู่ท่าน ช่างปั้นเสร็จ
อ๋อ
ถ้าเสร็จเมื่อไหร่เราก็จะนัดวัน พอนัดวันมาแล้วก็ขึ้นไปรับหลวงปู่
อืม คือจะทันมีนาที่วันบวงสรวงไหม
เอาก่อนครับก่อน
อ๋อก่อนเหรออ๋อ
ผมเอาก่อนเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ชุลหุทางงานวัดหลวงพ่อ
อื ม
หลวงพ่อเขามีหลายเรื่อง คือเราทำให้แล้วของเราเสร็จก่อน
อืม
แล้วพองานประจำปีใครมาเห็นเข้าก็จะได้กราบไหว้หลวงปู่ได้เลย
อืม อื ม อืม อย่างนั้น
ก็บอกหลวงพ่อแล้วก็บอกว่าเนี่ยร่วมบุญกันสร้างโบสถ์ปัจจัยหรืออะไรต่ออะไรก็อยู่ทางวัดให้หมดแล้วแหละ
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่แปลกเป็นอย่างมาก ที่คุณเทอมไม่ได้รู้จักกับวัดเพลินเพชรมาก่อนเลยแต่ทำไม คุณเทอมถึงได้มาสร้างกระท่อมหลวงปู่สวงให้กับวัดเพลินเพชร และได้รู้จักกับหลวงพ่ออนงเจ้าอาวาสวัดเพลินเพชรได้อย่างไร ในช่วงนี้นะครับก็ คุณเทอมก็เล่าถึงความเป็นมาก่อนที่คุณเทอมจะก้าวเข้ามายังวัดเพลินเพชรมันก็เป็นสิ่งแปลกเป็นปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่งที่พี่เทอมเนี่ยนะครับไปเจอกับ ท่านอาจารย์อนง นะครับนั้นฟังจากคุณเทอมเล่าเลยครับว่าเจอยังไงครับ
อ๋อ สาเหตุที่มาเจอพระอาจารย์นงที่วัดเพลินเพชรนี่
ครับ
ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์จากบารมีองค์หลวงปู่สวงครูบาอาจารย์องค์นี้ 100% อยู่ๆก็มีวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
แฟนผมดูคลิปไปเจออาจารย์สมจิต ท่าน
อืม
ออกสื่อช่องไหนไม่รู้
อืม
แกก็ บอกว่าศรัทธาหลวงปู่แล้วก็อยู่ที่ลพบุรี
อืม อืม
จังหวะนั้นแหละผมไหว้หลวงปู่ ไหว้ยังไม่ทันเสร็จ แฟนผมดูว่านี่ไงอาจารย์สมจิตอยู่ลพบุรี ผมไหว้เอาของไหว้บนที่หลวงปู่ ตอนนั้นยังไม่ได้สร้างหลวงปู่นะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าอาจารย์สมจิต ขอผู้ติดตามหลวงปู่สวงใช่ไหมใช่ใช่นี่แหละคนนี้แหละพี่ พอผมบอกว่างั้นไปหาเลยขับรถไปหาเลย แฟนผมบอกว่าจะบ้าหรือลพบุรีเอ้ยลพบุรีก็ลพบุรี ผมขับรถขึ้นไป ไปเจออาจารย์สมจิตวัดถ้ำตะเพียนทอง
เออ
ไปเจอเลยผมก็ไหว้อาจารย์สมจิตแล้วก็อาจารย์สมจิต สวัสดีครับผมก็อยากรู้จักด้วยแล้วมางานบุญผมก็มีงานบุญพอดี
อืม
เขาก็มีช่องอะไร YouTube อะไรผมก็ไม่รู้จักแต่ว่า ก็คุย พอคุยศรัทธา ก็ บอก อาจารย์สมจิตว่าอาจารย์สมจิตถ้าอาจารย์สมจิตรู้ประวัติหลวงปู่มีอะไรดีๆแล้วบอกนะอาจารย์สมจิตก็บอกว่ามี เดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉันจะลงถ้ำที่สระบุรีหลวงปู่ท่านเคยปฏิบัติธรรม
อืม
ผมบอกถ้างั้นเจอกันอาจารย์สมจิต ผมก็นัดเพื่อนไป3 คน พิษณุหวันเต่ากับสมหมายปิยโชติเอี่ยมเพ็ง ไปเจอกันที่หลุมปากถ้ำสระบุรีนู่น
เหรอ
ครับ อาจารย์สมจิตก็ไปกับพระอาจารย์นง
อืม
แล้ว คุณณรงค์ที่เป็นกรรมการวัดนี้
อืม
วันตอนนั้นไม่รู้จักนะต่างคนต่างไม่รู้จักกัน
อืม
ผมรู้จักอาจารย์สมจิต
อืม
ผมก็ไปดูอาจารย์หลายสิบปีอาจารย์สมจิตยังจำได้เลยอาจารย์สิทธิ์จำได้ แต่จะเข้าถ้ำนี่ต้องทำพิธีเปิดถ้ำก่อน
อืม
แล้วจะลงไปไงโอ้โหลงไม่ได้ มันลึก เขาไปหาคนพื้นที่มาคนหนึ่ง
อืม
ช่วยหาบันไดแล้วก็บันไดไม่มี ต้องทำบันไดลงกันเอง
เหรอ
พวกผมก็เลยมี ตีบันไดช่วยกันคุณณรงค์ก็ตัดไม้อาจารย์สมจิตก็ ทำพิธีขอเข้ามาปากถ้ำ 6 โมงเย็นสำเร็จได้บันไดนะครับ
ตอนนี้ สร้างบันไดลงถ้ำให้แข็งแรงครับ เพื่อที่จะลงไป ปฏิบัติธรรม อาจารย์สมจิต ให้ทำ บันไดให้แข็งแรงก่อนครับ
การนัดพบกันกับอาจารย์สมจิตที่หน้าปากถ้ำได้มากันพร้อมหน้า แต่อุปสรรคต่อไปคือการจะลงไปในถ้ำจะต้องใช้บันไดที่มีความสูงพอประมาณ หลังจากที่ทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาแล้ว เหตุการณ์ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นภายในถ้ำ ติดตามในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ